มันจะเป็นกระปุกลูก
มิซูอะไรวะคันนั้นมิซูอะไร อ่ะเอามาเดถ่ายคลิปพี่นัทหน่อยโทรศัพท์อยู่ไหน
เอาโทรศัพท์พี่ไว้ไหนนะ
ให้กระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าในกระเป๋า
ไปเอามา
เป๋าข้างรถนะ
ถ่ายไป
เออนั่นแหละเครื่องนั่นแหละ
ถ่ายเลย
ใช่แล้วนะ
เอาเลยได้ไหม
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะรถคันนี้เป็นของพี่นัทแล้วนะคะเดี๋ยวสักพักเราจะไปเปิดรถนะคะ FC เนาะตะโกนเล่นนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราซื้อรถคันนี้ที่ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่ารถคันนี้ซื้อขนาดไหนก็ขอบคุณเนาะ จนแล้วรถแถมแล้วแถมอีกนะ อะไรนะ ซีโรโตพานะคะเนาะทั้งอ้อนวอนทั้งรถทั้งแถมทั้งแจกทั้งแถมนะคะ
รถปะ
เข้าไปนั่งเลยเป็นจังได
แล้วก็ได้
เข้าไปนั่งแล้วค่ะรู้สึกดีมากเลยค่ะมันเลือกตัวเองเลยยังไงงานนู่นเลย
ถ้าใครอยากได้รถที่มีคุณภาพรถบ้านมือเดียวให้มาที่สกลนครนะคะ FC อยู่ที่
ค่ะค่ะพี่เพชรค่ะ
แยก อะไรนะ
6 ชั่วโมงครับ
กบส้มโฮงนะคะกบส้มโฮงนะคะให้ทุกคนมาดูรถที่นี่พี่นัท หาดูทั่วในสกลนครแล้วเนาะนะคะร้านนี้
ก็เลยมาถูกชะตา
พี่นัท เราจะถูกชะตาแล้วก็ เขาโอป้าเราเจอข้างหน้าเอง <laughs> เขาโอป้านะเดี๋ยวใส่แมสก่อนเดี๋ยวมีมาม่าอีกนะ
อันนี้
แต่แม่ใช่ไหม
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ฮะ
มันคนละเรื่องนะเนี่ย
อ๋อพอเจอหน้าแล้วถูกโฉลกเขาโอป้านะคะแล้วก็ รถแรกแจกแถมเนาะก็โอเคนะคะพี่นัทก็โอเคนะคะโอเคเราก็
อ่า เราเรียกว่าสิ่งมันเสมอกันเลยไปกันได้คุยกันได้ไงประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
พี่เดเดเข้าไปนั่งแล้วเป็นยังไงมั่ง
ครับเขาไปนั่งแล้วร้อนตอนนี้
ร้อนแล้วยังไม่สตาร์ทรถเติมน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แถมน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณเนาะทะเบียนรถก็ยังใหม่
ได้ยัง
รถก็ยังใหม่กี่นาทีล่ะ
ได้ยัง เอายังสิไปท้ายป้ายให้เพิ่น
เอายัง อ๋อถ่ายป้ายเพิ่นไปรถ ถ่ายป้ายเพิ่น โอ้ดอกยางก็ยังโอเค
อ่ะพี่นัทต่อ
นะต่ออ๋อไปถ่ายป้ายเพิ่น
แนน
ถ่ายถนนด้วยสิว่ามันมาทางไหนอ๋อถ่ายแล้วนะก็พี่นัทก็ขอบคุณนะคะ
ถ่ายแล้ว
โอ้
ทั้งหมดที่ได้รถคันนี้มาก็เพราะ FC เนาะ
เดี๋ยวเราไป
พลังใจพลังบวก
ทำคลิปที่บ้านเด้อ
มันเป็นใช่ไหมเราเป็น
ไปพี่ไปไปไป
แต่ การเป็น เราจะ พี่นัทจะขับไปนะเองได้นะ
ได้ ถ้าไม่ไหวแล้วผมก็จะบอกผู้จอด
มันขนาดนั้นไม่ดี มันขนาดนั้นไม่ดี มันกระทัดรัดเหมาะสำหรับพี่นัทนะ FC นะ
อันนี้ต้องมีของนักเลยจริงแล้ว
คุณพี่นัทนะมันพอดีตัว FC
มันเหมือนพี่เพชรมากกว่าเนี่ย มันเหมือนพี่เพชรมากกว่า
มันเหมือนพี่เพชรนี่นะคะ FC อันนี้คือคันเร่งนะ อันนี้คือเหยียบเบรกนะเรารู้คุณไม่ต้องกลัวนะเราขับรถมา10 ปีแล้วนะ FC แต่เราหาไฟเลี้ยวไม่เจอแค่นั้นเอง
นี่ไงไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวก็อยู่เนี่ย
นี่
ไหนไหนขาถึงไหม
ถึ
ดูหน่อย
ง
ไม่ถึง
เดี๋ยวเราก็เลื่อนเบาะอันนี้ติดเหล็กอยู่ขาถึงอยู่ขาถึงอยู่
อ่ะ
อันนี้เขาติดเหล็กไว้กันขโมย
ไป
อ๋
นี่เราเลยขาไม่ถึงแต่มันก็เหมาะสำหรับพี่นัทนะขับสบายเนาะนะคะขับสบาย
อ
ข้างในก็สวย
เดี๋ยวเลยอ่ะ
อันนี้เอาไว้รับโทรศัพท์
อันนี้ไฟต่ำไฟสูงใช่ไหม
ใช่อันนี้ไฟต่ำไฟสูงนะเราต้องให้เขามาบอกหมดแหละว่ามันทำอะไรนี่คืออะไร